สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาบอกทุกคนกับเรื่องจริงของเธอคนนี้
คุณแม่สำลีมหาพล อายุหกสิบสี่ปี ทำไร่มันสำปะหลังเกษตรกรรม
ดีจริงๆใช่ไหมป้า
จ้า
พลิกชีวิตเลยป้า
จ้า
กู้หลายครั้งเลยเหรอ บอกทุกคนไป
คุณแม่ใช้มาสี่ปีแล้ว ดีมาก
ดีเพราะอะไรครับ
ดอกก็บ่มี สบายเลยหมุนได้หลายทาง
นี่ไม่ใช่สินเชื่อ แต่นี่คือ
กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ฟังไม่ผิดครับ นี่คือกองทุนสำหรับคนพิการ เพราะป้าสำลีแกเป็น
พิการทางการเคลื่อนไหว แขนขวาผิดรูป
และป้ากู้มาทำอะไรบ้างครับ
เอามาลงทุนปลูกมัน ดีมาก ดอกก็บ่มี มีการหมุนได้สบายเลย หมุนได้หลายทาง
แล้วหมุนอะไรทางไหนบ้างอะป้า
ให้มันสำปะหลังมียี่สิบห้าให้ ซื้อยา จ้างเขาซีดยา ซื้อปุ๋ย ค่ารถไถ
แล้วป้ารู้ได้ไงว่าเขามีให้กู้เนี่ย
เขาบอกมา เขาบอกว่าให้ไปเอาเงินคนพิการ เพราะว่าแขนขวาผิดรูป ก็ได้มาจากตรงนี้นะ ก็ได้มีทุนต่อมาเท่าทุกมือเนี่ย มีอยู่มีกิน สบาย
โอ้โห สบายจริงๆเหรอป้า
จ้า
แล้วถ้าเพื่อนๆเขาอยากกู้อะทำไงดี
ญาติพ่อแม่พี่น้องใครจะกู้เงินคนพิการก็มาเอานำกันเด้อ ในจังหวัดกำแพงเพชร ทุกอำเภอ ใครจะยากกู้เงินคนพิการ มาติดต่อมาทำได้เลย ใช้มาสี่ปีแล้ว ดีมาก
โอ้โห ดีเพราะรายได้อะครับ
โอ้รายได้ก็ดี มันก็ได้เยอะอยู่
เยอะจนจำไม่ได้เลยใช่ไหมครับป้า
จ้า
เอ๊ะ แล้วกู้ต้องมาปลูกมันเหมือนป้าอย่างเดียวป่ะเนี่ย
คนพิการเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้ เขาให้กู้ให้กู้เงินกู้ยืมดอกเบี้ยบ่มี จะเอาเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ แล้วแต่ที่จะไปลงทุนที่แล้วแต่จะถนัด ให้มากู้กองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ มันสำปะหลังป้าก็มีวิธีมีมันพันตัวเอง ที่เรื่องอ่อน ระยองเก้าผลพิการยากได้ส่วนชมมาหาคุณแม่สำลีมหาผลได้เลยปลูกกะแต่ให้ดะก่อนก็มาปลูกปลูกหน้าฝนปลูกแล้วก็ซีดยาคุม มันขึ้นแล้วก็ต้องซีดยาฆ่าไรลอง แล้วก็ใส่ปุ๋ยก็จะได้ดีมากๆเลยได้ให้หนึ่งสี่ตันถึงห้าตันอยากได้มันก็มาติดต่อได้เลย คุณแม่สำลีมหาพล ขอบคุณกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหลายๆเลย ถ้าบ่ได้เงินคนพิการนี่แย่มากเลย เงินบ่มีดอกเบี้ย สบายสุดๆเลย
และนี่คือเรื่องราวของป้าสำลี เธอสู้ไม่เคยถอย และใช้โอกาสให้เกิดประโยชน์สูงสุด